สวัสดีครับ สวัสดีครับกับผมนายสมยศดีดงพันธ์ประธานแปลงใหญ่ยางพาราคำบงนะครับผม เริ่มต้นเดิมทีนะครับ เราเป็นกลุ่มเกษตรกรยางพาราคำบงมาก่อนครับซึ่งจัดตั้งมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็หลังจากเราจัดตั้งมาแล้วเราก็เล็งเห็นความสำคัญของ การยกระดับเป็นกลุ่มแปลงใหญ่นะครับเพื่อรับการสนับสนุนจากโครงการต่างๆของรัฐเราจึงได้รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่ม แปลงใหญ่ยางพาราคำบงขึ้นมานะครับ โดยเรามีสมาชิกเริ่มต้นนะครับแปลงใหญ่ของเรานะครับห้าสิบรายนะครับมีจำนวนสวนยางที่เปิดกรีดแล้วห้าร้อยไร่ครับผม สำหรับกิจกรรมการยกระดับแปลงใหญ่ปีที่แล้วของเรามีกิจกรรมรวบกิจกรรม รถรับจ้างรถหกล้อรับจ้างทั่วไปนะครับเพื่อนำผลผลิตของเกษตรกรไปขายที่โรงงานและก็ จัดหาปุ๋ย ผสมใช้เองนะครับเพื่อมาบริการสมาชิกครับผม ซึ่งทำให้เราลดต้นทุนจากที่เราไปซื้อปุ๋ยสำเร็จรูปจากท้องตลาดประมาณกระสอบละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท ต่อกระสอบครับผม ครับสำหรับด้านการตลาดนะครับ การรวบรวมผลผลิตยางก้อนถ้วยนะครับ สมาชิกและก็ เกษตรกรที่ไม่เป็นสมาชิกก็จะนำยางมารวบรวมผลผลิตที่ ที่ที่แปลงใหญ่ของเรานะครับโดยสิบสองวันเราจะรวบรวมยางทีนึงนะครับแต่ละรอบเราก็จะได้ยางประมาณสามสิบตันถึงสี่สิบตันนะครับ เราหาพ่อค้ามาประมูลยางในราคาที่สูงนะครับเป็นธรรมนะครับแล้วก็มีพ่อค้าเข้ามา เยอะนะครับถือว่ามีการแข่งขันในการประมูลยางมากพอสมควรครับ รายได้ของแปลงใหญ่ทั้งปีนะครับซึ่งเรามีการรวบรวมยางอยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบตันนะครับปีที่แล้วเรามี การสร้างมูลค่าประมาณสิบสามล้านบาทครับ สำหรับปัจจัยที่กลุ่มแปลงใหญ่ยางพาราคำบงประสบผลสำเร็จก็มีด้วยกันหลายส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือคณะกรรมการของเรานะครับ คณะกรรมการของเรานี่มีการประชุมกันอยู่เรื่อยๆ แก้ปัญหากันอยู่เรื่อยๆ เวลามีปัญหานะครับ และก็หาแนวทางแก้ไขช่วยกันนะครับ แล้วก็กรรมการมีการทำงานที่โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้นะครับ จากสมาชิกนะครับ สองก็คือสมาชิกเองนะครับ มีความสมัครสมานสามัคคีนะครับ ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ในการทำกิจกรรมของแปลงใหญ่นะครับ และก็ปัจจัยที่สามนะครับ ก็คือหน่วยงานราชการนะครับ ทุกๆภาคหน่วยงานนะครับ ของหน่วยงานราชการให้การสนับสนุนแปลงใหญ่ ยางพาราคำบงเป็นอย่างดีครับ ซึ่งสามปัจจัยนี้ ส่งผลให้ประสบผลสำเร็จ และก็สามารถที่จะทำให้แปลงใหญ่ยางพาราคำบงของเรานะครับ อยู่ได้นานๆอย่างยั่งยืนนะครับ และมีความเข้มแข็งช่วยเหลือสมาชิกและสังคมได้ตลอดไปครับ